ลุ่มน้ำนัมมทา จินตนิยายอิงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา บทที่15ที่พึ่งของคนยาก ในราตรีที่7ซึ่งอัฏฐนิรัตน์อำมาตย์ผู้ปกครองเขตใต้ของโสวรรณะได้รับมอบให้จัดแสดง เมื่อพระราชาเสด็จพร้อมด้วยอำมาตย์ราชบริพารแล้วอัฏฐนิรัตน์ก็ออกมากราบถวายบังคมแจ้งเรื่องที่จะแสดงอันใช้ชื่อว่าที่พึ่งของคนยาก พออัฏฐนิรัตน์ถอยเข้าไปในม่าน ม่านก็ค่อยๆเปิดออกสิ่งที่ทำให้ผู้ดูพากันชื่นชมก็คือดวงประทีปจำนวนร้อยจำนวนพันที่ตั้งวางเรียงราย ลดหลั่นเป็นชั้นเลียนแบบงานทีปาวลีอันเป็นงานฉลองที่ใช้ดวงประทีปวิธีทำก็ง่ายๆคือใช้ภาชนะดินเผาเล็กๆแบบถ้วยใส่น้ำมันมะพร้าวมีไส้พาดไว้ที่ปากจุดไฟให้ติด แล้ววางถ้วยประทีปนั้นให้เป็นรูปต่างๆลดหลั่นเป็นชั้นเป็นเชิงมีที่ว่างอยู่ตรงกลาง มีอายุตกะคือคนจัดผลประโยชน์ของเศรษฐีออกมาท่ามกลางดวงประทีปเหล่านั้น แสดงความเคารพด้วยการประคองอัญชลีและประกาศว่า บัดนี้มหาทานของท่านเศรษฐีเริ่มขึ้นแล้วขอเชิญท่านทั้งหลายมารับมหาทานนี้ได้ เมื่อกล่าวจบก็มีบุคคลในวรรณะต่างๆเดินออกมาจากตืบข้างทั้งสองด้าน ตรงเข้ามารับมหาทานอันมีทั้งอาหารและผ้านุ่งห่มซึ่งเศรษฐีเป็นผู้แจกโดยมีอายุตกะผู้นั้นและคนอื่นๆช่วยหยิบของส่งให้การเข้ารับของจัดเป็นระเบียบผู้เข้ารับทางซ้ายจะกลับเข้าโรงไปทางขวาผู้เข้ารับทางขวาจะกลับเข้าโรงไปทางซ้าย เป็นไปอย่างนี้สักครู่พอให้เห็นว่ามีผู้รับมหาทานนั้นมากด้วยกัน ม่านก็เลื่อนลงมาจากเบื้องบนเป็นการปิดเรื่องราวของมหาทานไม่เพียงนั้น ขณะเดียวกันก็มีคนเป็นอันมากเดินออกมานอกม่านแสดงความสนใจมองดูที่ม่านนั้นคล้ายกับจะดูมหรสพหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อคนเหล่านั้นแยกมายืนอยู่ข้างๆเพื่อให้ผู้ดูมองเห็นตรงกลางม่านก็ยกขึ้นไปอีก คราวนี้เห็นได้ว่าแถวประทีปได้ถูกจัดใหม่ให้อยู่ข้างๆเพื่อเปิดตรงกลางให้มีที่ว่างมากขึ้น อายุตกะออกมาอีกประกาศว่าบัดนี้จะมีนาฏยำคือการฟ้อนรำฉลองมหาทานของท่านเศรษฐี ซึ่งได้จัดคณะที่มีชื่อมาแสดงพอกล่าวจบก็มีคณะนาฏยำซึ่งมีคนดีดพิณคนตีกลองหน้าเดียวและกลองสองหน้าออกมาลงมือบรรเลง และนักฟ้อนชายหญิงก็ออกมาร่ายรำคนดูพากันส่งเสียงแสดงความพอใจเพราะจำได้ว่านักฟ้อนทั้งคู่นั้นเป็นคนฟ้อนที่มีชื่อเสียงในกรุงพันธุมดีจริงๆลีลาที่ฟ้อนเข้าจังหวะกับกลองและพิณและเป็นการเริ่มต้นด้วยการฟ้อนนมัสการแล้วจึงเปลี่ยนเป็นลีลาแม่บท แล้วต่อมาก็เปลี่ยนไปอีกเป็นลีลาฟ้อนคู่จังหวะมีช้าเร็วไปตามเสียงกลองและเสียงพิณ ผู้ดูเพลิดเพลินไปตามลีลาที่ร่ายรำนั้นด้วยความรู้สึกว่าได้ดูศิลปศาสตร์อันละเอียดอ่อนที่ร่ำเรียนสืบต่อกันมาแต่โบราณกาลอย่างดียิ่ง การร่ายรำเป็นไปชั่วขณะอันนานพอสมควร พอจบเพลงม่านก็เลื่อนลงมาพอดี ผู้แสดงเป็นผู้ดูมีการเคลื่อนไหวมาตรงกลางทำเป็นผู้จากันแสดงความพอใจ สักครู่หนึ่งก็เลี่ยงไปอยู่ข้างๆอีก เพื่อให้ผู้ดูจริงๆดูเห็นชัดพอม่านยกขึ้นอายุตกะก็ปรากฏกายออกมาประกาศอีกว่าจะมีการรำสัตราวุธเป็นประเภทประเภทซึ่งจัดมาจากสำนักสัตราวุธที่มีชื่อเสียงเช่นกัน คนดูพากันแปลกใจอีกที่การรำสัตราวุธนี้ได้จัดหาคณะผู้เชี่ยวชาญในกรุงพันธุมาดีมาแสดงจริงๆครั้งแรกเป็นการรำดาบต่อมาเป็นการรำไม้พลองต่อมาเป็นการรำอาวุธยาวซึ่งผู้แสดงได้ตั้งใจกระทำอย่างคล่องแคล่วว่องไวอย่างน่าดูยิ่ง สมกับเป็นการแสดงในที่เฉพาะพระพักตร์แห่งพระราชาธิบดี ต่อจากนั้นเป็นการรำอาวุธยาวบนหลังม้าซึ่งได้นำม้าจริงๆออกมาขี่ไร่รำกันบนเวทีที่แสดงด้วย เป็นม้าที่ได้รับการฝึกดี ทั้งคนรำก็ฝึกฝนมาดีจึงมีความน่าดูทั้งการรำและการขี่ม้าในท่าทางที่ยากจะทำได้ เมื่อการรำอาวุธเป็นไปนานพอสมควรม่านก็ปิดลงมาอีกคราวนี้ผู้แสดงเป็นคนดูออกมายืนสนทนากันแล้วก็แยกย้ายเข้าไปในหลืบม่าน ม่านยกขึ้นอีกครั้งหนึ่งคราวนี้จะเป็นขบวนแห่ของพระราชาแสดงประเพณีโบราณ ซึ่งสมบูรณ์ด้วยเครื่องประดับและเครื่องประกอบการแห่อย่างงดงาม เป็นที่ให้ผู้ดูทราบว่าพระราชาเสด็จมาในงานมหาทานของเศรษฐีตามคำกราบบังคมทูลเชิญเสด็จ เมื่อขบวนแห่มาถึงบริเวณบ้านเศรษฐีแล้วเศรษฐีเข้าไปหมอบกราบแล้วอัญเชิญเสด็จประทับณที่ซึ่งจัดไว้เป็นพิเศษ พระราชาได้พระราชทานพรแด่เศรษฐีแล้วก็เสด็จกลับมีขบวนแห่อันงดงามอีกครั้งหนึ่ง การจัดแสดงตอนนี้มีการศึกษาถึงราชประเพณีและเครื่องประดับพระเกียรติแบบโบราณมาก่อน ซึ่งทำให้ผู้ดูได้รับความรู้ทางราชประเพณีประการหนึ่ง เมื่อขบวนของพระราชาเข้าม่านไปแล้วก็มีผู้คนมากหลายมากล่าวอวยพรแก่เศรษฐีว่าเป็นที่พึ่งของคนยากเป็นผู้ได้บำเพ็ญมหาทานอันยากที่จะทำได้ ลำดับนั้นท่านเศรษฐีได้ออกมาปรากฏตัวประคองอัญชลีรับพรของคนเหล่านั้นแล้วได้กล่าวด้วยน้ำเสียงอันดังว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายที่ท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้าเป็นที่พึ่งของคนยากข้าพเจ้าขอขอบคุณและจะพยายามบำเพ็ญสังหาวัตถุธรรม คือการช่วยเหลือสงเคราะห์กันและกันตามควรแก่กำลังความสามารถ แต่ข้าพเจ้าขอแจ้งให้ท่านทั้งหลายทราบว่าท่านผู้เป็นที่พึ่งของคนยากอย่างแท้จริง คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประทานหลักธรรมคำสอนให้คนมีทรัพย์เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้ไร้ทรัพย์ตามควรแก่เหตุ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือให้คนยากไร้มีโอกาสสูงขึ้นไปกว่า ข้อน่าคิดอย่างหนึ่งก็คือท่านทั้งหลายพากันกล่าวว่าการที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมหาทานครั้งนี้เป็นกิจอันยากที่จะทำได้ ถ้าท่านได้รับคำสอนของสมเด็จพระบรมศาสดาแล้วก็จะเข้าใจได้เองว่าคนยากทั้งหลายมิได้มีโอกาสน้อยไปกว่าเศรษฐีคฤหบดีแม้แต่น้อย เพราะพระองค์ได้ทรงตรัสชี้แจงไว้ว่า แม้การถวายทานแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ยังเป็นรองการถวายทานที่อยู่เพื่อสงฆ์จากทิศทั้งสี่ การถวายที่อยู่เพื่อสงฆ์จากทิศทั้งสี่ก็ยังเป็นรองการถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะ การถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะก็ยังเป็นรองการรักษาศีลทั้งห้าข้อการรักษาศีลทั้งห้าข้อก็ยังเป็นรองการแผ่เมตตาจิตช่วยเวลาเล็กน้อย การแผ่เมตตาจิตก็ยังเป็นรองการอบรมอนิจจสัญญาคือการกำหนดหมายว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง ท่านผู้เจริญทั้งหลายถ้าเป็นศาสดาอื่นก็คงจะยกตนเองเป็นจุดศูนย์กลางสูงสุดแต่สมเด็จพระบรมศาสดากลับแสดงธรรมให้จุดศูนย์กลางมาอยู่ที่ตัวผู้ปฏิบัติเอง แม้การถวายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังด้อยกว่าการที่บุคคลถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะ อันแสดงว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ผู้นั้นจะตั้งทิศทางแห่งการประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องโดยตนเอง ต่อเมื่อมาตั้งอยู่ในศีลห้าคือลงมือควบคุมกายวาจาของตนให้อยู่ในระเบียบแล้ว ศีลจึงชื่อว่าสูงกว่าทานและสูงกว่าการถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ต่อจากนั้นที่ว่าการเจริญเมตตาจิตมีผลมากกว่าการรักษาศีลก็เพราะเป็นการเริ่มอบรมสมาธิคือเป็นการทำจิตให้สงบประการหนึ่ง ส่วนการเจริญอนิจจสัญญาที่ว่ามีผลมากกว่าการเจริญเมตตาจิตเล่าก็เพราะเป็นการอบรมที่สูงขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งคือเป็นการอบรมปัญญา โดยในนี้ท่านทั้งหลายก็จะเห็นแล้วว่าข้าพเจ้าบำเพ็ญมหาทานครั้งนี้เพียงแค่การบำเพ็ญทานเท่านั้น ถ้าท่านทั้งหลายจะมีความเลื่อมใสถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะหรือรักษาศีลหรือเจริญเมตตาจิตหรือเจริญความกำหนดหมายว่าไม่เที่ยงอันเป็นการบำเพ็ญศีลสมาธิและปัญญา ท่านทั้งหลายก็ชื่อว่าได้บำเพ็ญคุณธรรมอันสูงยิ่งกว่าข้าพเจ้า ข้อความนี้จึงชัดเจนว่าคนยากนั้นไม่ได้มีโอกาสน้อยกว่าคนมั่งมีในการบำเพ็ญคุณงามความดีอย่างไรเลย ยังมีการทำความดีที่ไม่ต้องใช้ทรัพย์แต่มีคุณค่าสูงกว่าการบำเพ็ญทานอีกมากหลาย คนยากจนจึงมีหวังว่าจะบำเพ็ญกุศลได้ถึงสูงสุดโดยไม่มีบกพร่องเลย ท่านผู้เจริญทั้งหลายใครเล่าที่สั่งสอนให้คนยากจนมีหวังมาได้กว่าคนมั่งมี ใครเล่าที่สอนว่าในการบำเพ็ญคุณงามความดีนั้นความสำคัญย่อมอยู่ที่น้อมนำคุณงามความดีมาสู่กายวาจาใจของเราเอง เมื่อพระบรมศาสดาทรงสั่งสอนอย่างเป็นที่พึ่งแก่คนยากจนได้จริงๆ เปิดโอกาสให้คนยากจนได้บำเพ็ญความดีงามได้สูงกว่าการใช้ทรัพย์สมบัติเช่นนี้ ผู้ที่เป็นที่พึ่งของคนยากจึงควรจะเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น เมื่อสิ้นเสียงของเศรษฐีก็มีเสียงกระหึ่มขึ้นพร้อมๆกัน เพราะมีเสียงกล่าวนำมาจากโรงแสดงคือคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ผู้ดูพากันยืนขึ้นประคองอัญชลีเปล่งคำนมัสการโดยไม่มีใครนัดหมายทั้งนี้รวมทั้งพระราชาธิบดีผู้เสด็จมาเป็นประธานในการแสดงนั้นด้วย อันนับเป็นครั้งแรกใน7 ราตรีที่พระราชาพร้อมด้วยมหาชนพากันยืนถวายนมัสการคุณพระรัตนตรัย